อยากจะทราบว่าทำไมผู้หญิงบางคนไม่ชอบให้ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยตอนที่มีมีการร่วมเพศนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งลงเป็นคำถามที่ดีมาก มีประสบการณ์โดยตรงหรืออ่านหนังสือมา เป็นคำถามที่ถามเป็นประจำ
อ่านหนังสือมาครับ
อ่านหนังสือมาขอบคุณครับเชิญลง ความจริงจะตอบว่าถ้าเขาบอกเขามีประสบการณ์โดยตรงก็แปลว่าเขาใช้ถุงยางอนามัยนี่เป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนะคุณว่าจริงไหมครับ รับผิดชอบต่อตัวเองที่จะรักษาตัวเองซึ่งเกิดจากความรักของพ่อแม่ไม่ให้ไปติดโรคมาก่อนวัยอันควรถูกต้องไหมครับ อันที่สอง รับผิดชอบต่อผู้หญิงคนที่เขามีความสัมพันธ์ด้วยโดยการป้องกันไม่ให้เธอได้รับ เชื้ออสุจิไปเดี๋ยวจะเกิดการตั้งท้องได้เพราะฉะนั้นผู้ชายที่ใช้ถุงยางอนามัยคือเป็นผู้ชายซึ่งมีความรับผิดชอบแต่ผลการวิจัยว่าอย่างนี้ครับ ผลการวิจัยที่เราเจอนะครับมาถ้าเกิดใครไปตามดูมีปีหนึ่งครับเขาทำดู Lex Global Sex Survey เกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศวัยรุ่นเกี่ยวกับเรื่องเอดส์ เขาบอกว่าวัยรุ่นไทยนี่นะกลัวเอดส์มากที่สุดในโลกเลยร้อยละแปดสิบห้าบอกว่ากลัวทั่วโลกเขากลัวอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้า เราแปดสิบห้าดีไหมครับ ทั่วโลกทั่วโลกเมื่อกลัวเอดส์ผู้ชายก็ใช้ถุงยางอนามัยกันนะครับประมาณนะครับร้อยละ หกสิบแปดประเทศไทยใช้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าครับ ทำไมกลัวแล้วไม่ใช้ เห็นไหมครับเริ่มเริ่มเห็นแล้วไหมฮะ กลัวมากเลยแต่ใช้น้อยที่สุดในโลกครับ ต่อมามีคำถามต่อแล้วผู้ชายไทยเหมือนตะกี้เนี่ยน้องคนหนึ่งเขาถามว่าอยากมีแฟนทีเดียวสามเนี่ย พอคำถามก็คือชายหญิงที่มีวัยรุ่นไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคู่มากกว่าหนึ่งคนไม่ใช่พร้อมๆกันนะไม่ใช่เซ็กหมู่แต่แม้เขาว่าแอบไม่บอกว่ามีกิ๊กเนี่ย มีกี่มีกี่เปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกเขามีกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณว่าไทยมากกว่าหรือน้อยกว่า กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสิบสองครับสรุปว่าเราเก่งๆกลัวเอดไม่ใช้ถุงยางเขามีทีละคนเราฟาดทีละสอง น่านับถือมากไหมคุณว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อเยอะไหม เยอะถามว่าทำไมปัจจัยหนึ่งมาจากผู้หญิงด้วยผู้หญิงบอกว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงไม่ดีดิมาใช้อย่างนี้ก็ฉันได้ไงโดยลืมตัวไปว่าเออก็คุณผู้หญิงไม่ดีคุณไม่ติดโรคแต่คนที่จะมามีอะไรกับคุณอาจจะติดโรคมาก็ได้จริงไหมครับ นั้นเรื่องแรกก็คือเป็นความเข้าใจผิดๆว่าฉันเป็นผู้หญิงดีๆทำไมเธอต้องใช้ถุงยางกับฉันเธอควรจะใช้ถุงยางกับผู้หญิงที่ขายบริการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นี่การมีความสัมพันธ์กับเพื่อนจึงอันตรายกว่าจริงไหม เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผู้หญิงคนนั้นที่จะมีด้วยเนี่ยคุณเป็นคนแรกได้ไงก็ไม่ใช่อีกเพราะฉะนั้นโอกาสติดก็สูงเรื่องต่อมานะครับ ผู้หญิงก็กลัวว่าถ้าให้ตัวเองบังคับให้ผู้ชายใช้ถุงยางผู้ชายไทยส่วนใหญ่ไม่ชอบใช้เห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ ผู้ชายไม่ชอบใช้เดี๋ยวจะไม่รักก็เป็นความเข้าใจผิดๆอีกนะครับนั้นโดยสรุปก็คือว่าผู้หญิงนั้นคิดว่าถ้ายอมมีอะไรกับผู้ชายแล้ว เขาจะรักมากขึ้นอะไรที่ทำให้เขาพึงพอใจได้ก็จะทำเช่นเรารู้ว่าผู้ชายไม่ค่อยชอบสวมถุงยางเราก็บอกเขาไม่ต้องใช้ อีกอย่างคือเรามามองตัวเราเองบอกว่าตัวเราเองเป็นคนดีทำไมต้องมาใช้อย่างนั้นกับเรานี่คือความเข้าใจผิดแท้ๆนะครับน้องๆเพราะถุงยางอนามัยนั้นเป็นอุปกรณ์เพื่อความสะอาดเพื่อความสุขด้วยเดี๋ยวนี้นะครับ และยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการ ตั้งครรภ์ได้ด้วยจึงควรจะเป็นถุงยางสำหรับคนธรรมดาธรรมดาที่จะใช้มากกว่าใช้เฉพาะหญิงบริการ
รักคืออะไร